ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 10 อันดับอนิเมะ sci-fi อันดับที่ 10 Psycho-Pass เรื่องราวได้กล่าวขึ้นในปี 2113 เป็นยุคที่การปกครองทางสังคม ได้มีการนำเอาระบบกฎหมายไฮเทคที่มีชื่อว่า Sibyl System เข้ามาบังคับใช้พลเมือง เพื่อมุ่งหวังที่จะสร้างความเป็นระเบียบแบบแผนการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนในสังคม แต่ทว่าด้วยกฎหมายของ Sibyl System อันเสมือนเป็นกฎเกณฑ์ที่ชี้นำมากกว่าความเป็นหลักประชาธิปไตยจนเกินไปนั้น กลับสร้างความเห็นที่ต่างที่ยากเกินจะยอมรับได้ นี่จึงไม่ต่างจากกฎหมายที่ชี้ให้คนไหนเป็นคนไหนตายได้อย่างง่ายดาย เพราะเมื่อความถูกต้องความถูกผิดและความเท่าเทียมได้ถูกตัดสินจากระดับสีความแตกต่างของค่าสัมประสิทธิ์อาชญากรรม หรือที่เรียกกันว่า Psycho-Pass อันดับที่ 9 Code Geass ในปี 2018 เกิดสงครามแบ่งแยกตัวออกเป็นเอกราชจากบริทาเนีย ในสงครามพลเมืองต่อต้านครั้งนี้ ถูกเรียกว่า Black Rebellion แต่ผลลัพธ์ของสงครามครั้งนี้คือความพ่ายแพ้ของเหล่าภาคีอัศวินดำ และซีโร่ก็หายสาบสูญ โดยบริทาเนียลงความเห็นว่าได้เสียชีวิตระหว่างการรบแล้ว 1 ปีต่อมาปี 2019 ผู้ก่อการร้ายที่นามว่าซีโร่ที่น่าจะตายไปแล้วปรากฏตัวขึ้น และประกาศสร้างสหพันธ์ญี่ปุ่นอีกครั้งใน Area 11 บริทาเนียจึงพยายามทุกวิถีทางที่จะจับกุมซีโร่ อันดับที่ 8 ไคบะ ความทรงจำมนุษย์ จิตวิญญาณ นี่คือโลกที่ความทรงจำสามารถเปลี่ยนข้อมูลและจัดเก็บได้ ถึงแม้ว่าร่างจะตาย แต่ความทรงจำก็ยังคงอยู่ และสามารถเปลี่ยนไปยังร่างกายอื่นได้ สามารถลบความทรงจำที่เลวร้าย และใส่ความทรงจำที่ดีได้ ยังไงซะ คนที่มีสิทธิพิเศษเท่านั้นถึงจะทำได้ในโลกเช่นนี้ ตัวเอกของเราไคบะ ท่องไปยังร่างกายต่างๆ โดยที่ไม่มีความทรงจำของตัวเอง อันดับที่ 7 Gankutsuou เป็นเรื่องราวระหว่างพระเอกเอ็ดมอนด์รักกับนางเอก แต่โดนเพื่อนอิจฉาเลยถูกใส่ร้ายให้ไปโดนเข้าคุกขังจนลืมไปเลย แล้วเพื่อนพระเอกก็ได้แต่งงานกับนางเอกไป เอ็ดมอนด์อยู่ในคุกก็ทุกข์ทรมานมาก แต่ก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ในคุกเช่นกัน เพื่อนคนนี้ก็ได้บอกแผนที่ซ่อนขุมทรัพย์มหาศาลให้ พระเอกพยายามหนีออกจากคุกไปหาขุมทรัพย์ แล้วเปลี่ยนชื่อตัวเองเพื่อกลับไปแก้แค้นเพื่อนที่ทรยศ อันดับที่ 6 Ghost in the Shell Stand Alone Complex พูดถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต และก็ตั้งคำถามว่าพวกหุ่นยนต์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะพัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ เพราะโปรแกรมคอมมันทำได้แค่ก๊อปปี้ตัวเอง ซึ่งก็จะได้โปรแกรมเดิมๆออกมาไม่ได้มีความหลากหลายเหมือนสิ่งมีชีวิตจริงๆ ตัวผู้ร้ายก็เลยพยายามพัฒนาตัวเองสุดท้ายมันก็สามารถรวมร่างกับนางเอกได้ เป็นตัวใหม่ขึ้นมาเหมือนกับว่าโปรแกรมก็เป็นสิ่งมีชีวิตได้ อันดับที่ 5 Planetes เรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยเก็บขยะอวกาศ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านธุรกิจอวกาศ บริษัทเทคโนล่า ที่แผนกนี้เหมือนส่วนเกิน เพราะเป็นแผนกที่ไม่ทำกำไร ซ้ำค่าใช้จ่ายก็ยังสูงด้วย แต่ก็จำเป็นต้องมี เนื่องจากอุบัติเหตุจากขยะอวกาศ น็อตชิ้นเล็กๆชิ้นเดียว แต่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วถึง 8 กิโลเมตรต่อวินาที เมื่อชนเข้ากับยานขนส่งก็จะทำให้เกิดเรื่องที่น่าเศร้าขึ้นมา อันดับที่ 4 Neon Genesis Evangelion ในปีคริสตศักราช 2015 เป็นเวลา 15 ปี หลังจากหายนะการตกกระแทกของอุกกาบาตขนาดใหญ่ ที่มีสิ่งมีชีวิตพิเศษที่เรียกว่าอดัมตกที่ขั้วโลกใต้ เป็นเหตุให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ที่เป็นเหตุทำให้ประชากรของโลกจำนวนมาก ต้องล้มตายลงเกือบครึ่งโลกของประชากรทั้งหมด เหล่าผู้นำประเทศระดับสูงจึงได้เริ่มมีการจัดตั้งสหประชาคมโลก และองค์กรพิทักษ์มนุษยชาติ โดยมีการตั้งเมืองแบบใหม่แทนที่เมืองที่ถูกจมลงในทะเล และได้สร้างอาวุธชีวภาพเพื่อป้องกันเมืองจากฝีมือมนุษย์จากข้อมูลที่เหลืออยู่ในอุกกาบาตที่ตกลงมาจากขั้วโลกใต้ สร้างขึ้นมาและใช้ชื่อเรียกว่าอีวาเกเลียน อันดับที่ 3 Trigun Watch the Stand Beach เป็นมือปืนผู้เคยสร้างตำนานอันยิ่งใหญ่เอาไว้ ว่ากันว่าเขาเป็นผู้ทำให้เมืองใหญ่ใน1ใน7กลายเป็นเถ้าถ่าน และยังเคยถล่มดวงจันทร์จนเป็นรูโบขนาดยักษ์มาแล้ว ปัจจุบันเวลาผ่านไป 2 ปี พร้อมกับชื่อของ Watch the Stand Beach ที่หายสาบสูญไปจนมีคนอ้างชื่ออีกครั้ง ออกปล้นระดมเมืองต่างๆ จนมาถึงเมืองหนึ่งพวกมันออกปล้นอีกครั้ง ลีน่าเด็กสาวเพื่อนสนิทของเอริก ชายผู้มีบาดแผลตามตัวมากมายถูกจับตัวไป เขาต้องบุกตะลุยเข้าไปช่วยลีน่าและกำจัด Watch the Stand Beach ตัวปลอมได้อย่างง่ายดาย Watch the Stand Beach ตัวจริงก็คือเขานั่นเอง เหตุการณ์นี้ทำให้ Watch the Stand Beach ต้องออกเดินทางอีกครั้ง พร้อมกับตำนานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น อันดับที่ 2 Steins Gate เป็นเนื้อหาที่เหมือนจะเป็นเรื่องกู้โลก แต่ความจริงแล้วเนื้อหากลับอยู่ในวงแคบๆ คือสถานที่เกิดเหตุก็คือ ย่านการค้าอากิฮาบาระเท่านั้น และเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนที่เรียกว่าห้องทดลองแห่งอนาคต ที่ได้สร้างอุปกรณ์ที่เรียกว่าเตาไมโครเวฟโทรศัพท์ ที่เป็นอุปกรณ์สามารถส่งข้อความไปยังอดีตได้ จนมีองค์กรหนึ่งที่กำลังวิจัยเรื่องการข้ามเวลาเกิดความสนใจเข้า เลยพยายามขัดขวางและจับกุมสมาชิกกลุ่มดังกล่าว จนเป็นเหตุทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายตามมา อันดับที่ 1 Cowboy Bebop ก่อนวันฮาโลวีนในโลกอนาคตปี 2071 ผู้ก่อการร้ายลอบวางระเบิดรถบรรทุกน้ำมัน บนถนนทางหลวงสายใหญ่ใกล้กับเมืองที่มีผู้คนแออัด แรงระเบิดรัศมีครึ่งไมล์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวน 500 คน ที่น่ากลัวก็คือระเบิดนั้นบรรจุเชื้อโรคชีวเคมี รางวัลที่ทางการตั้งไว้สำหรับผู้ตามจับอาชญากรลอบวางระเบิดได้ ดึงดูดแก๊งบีบ๊อบซึ่งมีสมาชิก 4 คน และสุนัขคู่ใจอีกหนึ่งตัว เข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ ตอนหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับ